ครับ
อืม
ครับ น้องมิกเซอร์นี่ก็เป็นเด็กมีเซนส์ใช่ไหมครับผมวันนี้ก็จะมาถามแนวทางของน้องมิกเซอร์นะครับผม
คือกดผิดว่ะ มากดผิดของข้อยเนี่ย
กับแนวทางประจำงวดวันที่ 16 ธันวานะครับผม นะครับ
จ้าแนวทางของน้องมิกเซอร์กับอันฝันว่าจั่งใดแหน่ลูก
ก็บอกเพิ่นติเจ้าของไปจับปูจับปลาก็เบ้าไป
เออ เว้าเลย ฝันว่าจั่งใดแหน่แนวทางอันของบักหล้าน่ะ
อืม
อืม
เดี๋ยวเขาสิบอก
อืม
ฝันว่าไปที่กาแล้วปีเป็นแปดสี่
เอาฝันอันเว้าอันแรงแรง เว้าแรง
เอาแห้งๆอย่าอยากอาย
ฝันว่าไปซิดปลา บ่ครับได้จักตัว
สอง
โอ้ฝันว่าไปจับปลาได้สองตัวนะคะ
ฝันว่าไปจับปลา
ไปหว่านแหบ่ลูกหรือว่าไปตึกเบ็ด
อืม
ดูเบ็ด
อ๋อตึกเบ็ด
เบิ่งกล้องติล่ะ
เอาไปฉีดไปเบ็ด
สิเบ็ดเนาะ
อืม
น้องมิกเซอร์รูปหล่อนะครับผม
ไปซิดเบ็ดได้ปลามาสองตัว ไปกับผู้ใดแหน่ในความฝันนั้น
ไปผู้เดียว
ไปผู้เดียวบ่ครับ
อ๋อ
ไปตกปลานะครับ
อืม เป็นจั่งใดต่อบัดนี้ ได้ปลาอิหยัง
ปลาโดหน่อยบ่ ปลาหยังปลาโดหรือปลากาข้าจะอยากอายหั่นแหละ
เบิ่งได้ปลาอิหยังบ่ว่าอายดอก
น้องอยากอายกล้องเนาะค่ะ
นั่ง
ปลานิล
โอ้ได้ปลานิลได้ปลานิลใหญ่บ่ลูก
โอ้ได้ปลานิล
2 โล
2 กิโล
โอ
อ๋อปลานิล้ 2 โล
ป๊า
ปลา
ด
มันเป็นตาแสบแท้เนาะบัดสองกิโล
เป็นตาได้โชคได้ปลานะ เป็นตาได้โชคก้อนใหญ่บ่ครับ
ได้เงินตัวเนาะ ได้เงิน
อืม ปกตินี่ อั่น อ้ายมิกฝันนั่น ฝันดู๋บ่ครับแบบจั่งซี้ หรือโดนโดนฝัน
เพิ่งสิมาฝันครับ
อืมเพิ่งเคยฝันเนาะค่ะแบบนี้
บ่พอฝันปุ๊บก็เว้าสู่ยายฟังเลยบ่ อืม
แม่นครับก็เว้าแห้งๆ
ครับ
<laughs> น้องอยากอายกล้องเด้อค่ะ
น้องสิเขิน
น้องมิกเซอร์ฝัน
FC
จับปลาได้2 โลใช่ไหมครับ ก็คือว่า
จับปลานิล
น้อง จับปลานิลได้2 โล
อืม
น้องตีเป็น84ใช่ไหมครับ
จ้าน้องตีเป็น 84
อืม
อืม
แม่สิบ่ได้ใส่สองเข้าไปนำบ่บัดนี้
คือตี จั่งว่าคือตีเป็น84
นะ
เออบักหลาคือตีเป็น
แม่ที่ก็
คิดมัก
84
เอาสองแล้วก็เพิ่นได้สอง
บ่ลูก
8284 ครับ
โตดิ
82 84
อ๋อ82 84
อื
82 84ก็คือว่า
84 นี่สิแม่นเพิ่นคิดมักเนาะ
เพิ่นได้สองโตนั่นเลขสามโตก็ใส่ไปตัว
จ้า
2
82 84บัดนี้
นั่นแหละ ใส่ไป 8 2 8
เพราะว่า น้องจับปลาได้ 2 โลนะครับผมปลาก็ 8 2 โลก็82นะครับ
แม่น
บู๊ในความฝันจับได้หลายขนาดเลยแต่ความเป็นจริงได้บ่ฮอดจักเทื่อ2 โลแม่นบ่
<laughs> ในความฝันนะครับ
ในได้ปลาทอดปลามือ
จ้ะ
เบิ่งกล้อง
ฝันในตัวใหญ่
ครับ
เป็นหยังคือตีเป็น84ลูก คิดมักบ่จ้ะหรือว่า
ขึ้นมาครับ
จั่งใด โอ้เพิ่นคิดมัก
อืม 84นะครับผม
84
เป็นนี่
แต่ว่าคันตีความฝันก็สิเป็น82เนาะปลาเป็น8ได้2โลบ่จ้ะ
ครับ อืม
อืม
แต่84นี้น้องชอบส่วนตัวนะครับผม
ค่ะ
โดนๆน้องสิฝันเทื่อหนึ่งเนาะจ้ะ
อืม
อั่น ลองเอาไปเป็นแนวทางเบิ่ง
ครับ
จ้ะ
ก็คือน้องมิกเซอร์เนี่ยเป็นคนมีเซนส์นะครับ ก็คือฝัน ฝันก็คือออกใช่ไหมครับเนี่ยน้องมิกเซอร์
เคยออกบ่ครับ
ครับไม่ที่
ครับ
อื
ครับ
มครับ
เว้าแห้ง
<chuckles>
เว้าติล่ะครับติล่ะ
น้องอยากอายกล้องค่ะ
<laughs> น้องอยากอายกล้อง
เดี๋ยวต้องถ่ายดู๋ๆเด้อบัดนี้สิเซาอยากอาย
เพิ่นลูกก็เขานี่ทาย
ค่ะ
<laughs>
ดูคักๆเลยเขานี่ดังระเบิดนี่ลูกเลยเป็นนักพระเอกเลยแล้ว
อืม เลขแค่2หางเนาะค่ะสำหรับน้องมิกเนาะค่ะ
ครับ
คันสิเอาไปใส่เป็นสามตัวก็ได้ก็ 284
เขานี่ลูกดังระเบิดเลยแล้ว
จ้ะ3 ตัว284เนาะจ้ะ
จ้า จ้า บัดนี้น้องก็เลยว่า84กับ82นี่ตัวเน้น
อืมครับ
ครับแห้งๆนะตัว
เนาะค่ะ แม่นบ่ครับ ครับ
อืม หลัง
ปลา2กิโลให้ได้หลายๆเด้องวดนี้เด้อ
โอ้ยอะไรเป็นด่านอยู่แล้วนั่นแหละเนาะ
อืม
ฝันว่าได้ในส่วนใหญ่มักจะได้เนาะครับ
ครับ
แล้วหลังจากที่น้องมิก จับปลาเสร็จแล้วนี่น้องมิกไปไหนต่อไหมครับในความฝันหรือว่ายังไง
มันไม่ใช้
ตื่นเลยครับ
ตื่นเลยโอ
โอ้ตื่นเลย
ตื่นเลย
้
คันฝันคิ้วนี่สิได้เบ็ดใหม่เดะ
อืม
อ้อ
เออจะได้ไปจับปลาของจริงแล้วบัดนี้
ได้ราคาแพงก็ได้เลย
อา คันแตก84เนาะจ้ะน้องมิกเซอร์สิได้เบ็ดใหม่เด้อจ้ะนี่เพิ่นมักตกปลาบ่ค่ะ
จ้า
มาตกปาก
จ้ามักตกปลา
อืม
มันเด็กก็ตกน้ำเดินมุ่น
ตกโคกก็ตก
ตกโคก
แน่เดินบ้านนี่เพิ่นเสียด
แม่นนี่เดินบ้าน
เอ
แป๊ก
บ่ได้พาน้องไป
อ
แป๊ก
น้องก็ซิดแป๊บๆอยู่เนี่ยของต้นไม้อยู่ <laughs> เกาะต้นบักม่วงเล่นอยู่นี่
อืม
หาสิเทิงโคกเนาะค่ะ
ถึงโก
ค่ะ
<chuckles>
วางโคกโคกไปด้วย
งวดนี้สิบ่ได้เบ็ดใหม่บ่นี่
ครับ
สองหางเนาะ
ดีใจดีใจค่ะว่าได้เวทไหมยิ้มเปื่อยๆ
จ้า อันเดะ
ยิ้ม
ไว้เด้
คัน
เออ
เข้านี่
อ
คันบักหล้าฝันคิ้วบอกแม่นนี่ FC เพิ่นสิซื้อเบ็ดใหม่ให้พู้นแหล้ว
อืม
แม่น
ใช่
82อย่าลืม88เด้อคำว่าเด้อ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 
ก็จะให้
ฮะ
เออ
88
88นำจักบาท
88นี่
ใช่ใช่ครับ82 82เทื่อเนาะแม่เนาะ
แม่น 82 เที่ย
อืม 82 เทื่อ
ครับ 88นะครับกันไว้เป็นตัวรองก็ได้เนาะรองก็ได้ครับ
เป็นตัวรอง
ค่ะ
88
เด้อ
จ้ะ เอาค่ะก็เป็นแนวทางให้
จ้ะเดี๋ยวทวนความฝันอีกจักรอบแหน่ลูกฝันเทื่อเดียวแม่นบ่งวดนี้
เอา เว้าในลูกเว้าแห้งๆโลด
ทวนบัดนี้ทวนความฝันบักหลาเว้าความฝันให้
ยังเงือกหัวดิเว้าความฝันไปเด้อ
พี่เพิ่นฟังแหน่เร็ว
ฝันว่าไปสีดป่าก็เว้าไปดิ
ก็ฝันว่าไปตกปลาก็คือจั่งบักหลาเว้าให้แม่ให้แม่ใหญ่ฟังนั่นล่ะ
อืม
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 เออเว้า
เอาเว้า
บ๊ายบาย
เอาเว้าเว้าเว้าเดี๋ยวแม่สิช่วย เอาเว้าเร็ว
บ๊ายบาย
มึง
ให้แม่เว้าเลยค่ะ
ฝันว่าไปตกปลาได้ปลานิล2กิโล ไปตกปลาอยู่หนองบ่ลูก
อืม
ได้ปลานิล2กิโลบัดนี้ซุเที่ยนี่บ่เคยฝันจักเทื่อ
ค่ะ
โดนโดนสิฝันเทื่อหนึ่ง
อืม
อืม
จ้าบัดนี้มื้อนั้นพอฝันตื่นขึ้นฝันแล้วเนาะตื่นขึ้นก็ฟ้าวมาเว้าสู่แม่ใหญ่ฟัง
จ้ะ
ครับ
ว่าอั่นผมมักตัวนี้ล่ะจั่งซี้นะจ้ะ
อืม
อืม
84
จ้าว่าน้องมิกมักตัวนี้ล่ะ84
84
อั่น82นี่ล่ะ
ครับ
จ้า ก็บอกแม่ใหญ่มาตั้งแต่มื้อฝันพู้นล่ะจนมื้อนี้ล่ะ จ้า สิแม่นเพิ่นย้านลืมรึใดบุ
จ้ะ
ดังอันสิดังระเบิดอยู่แล้ว
อืม
ปกตินี่บ่บอกแม่นบ่ค่ะ
คน
จ้า
ปกติบ่บอกไผ
เพิ่นบ่ค่อยบอกดอกปกตินะ แล้วก็บ่ค่อยอั่น
ครับ
ฝันแหมจ้ะโดนโดนเทื่อ
ก็คือถ้าบอกนี้จะเข้าเลยใช่ไหมครับ
จ้า
อืม
ก็ลองเป็นแนวทางเบิ่งเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ขอดูตัวเลข
เลขน้องมิกเซอร์
แม่ละบ้านพากันรวยแล้วลืมแม่เลยเนาะ
ดูตัวเลขให้แหน่จ้ะ
บักหลาสิได้
<chuckles>
เดี๋ยวคงส่งให้อั่นพี่
เออ
โอ้ นี่มีเสื้อสวยๆแต่นั่นน่ะ
สามตัวสิเป็น 284เนาะค่ะ
284
ดังระเบิดในเด้อลูกเด้อ
อันนี้ ก็คือตัด อันตัวเน้นของน้องก็คือ 84
ให้ได้เวทใหม่เด้อ
ค่ะ
82จ้า
ก็คือน้องชอบส่วนตัว84นะครับผม
จ้า
ให้ได้เวทใหม่แน่ลูก
มักหลายแม่นมัก84หั้นล่ะบอกตั้งแต่มื้อฝัน
ให้ได้เวทใหม่เด้อลูกเด้อ
อืม
ครับเดี๋ยวก็88กันไว้ด้วยนะครับผมเป็นตัวรองเนาะครับเพราะว่าน้องฝันว่าได้ปลา2กิโลนะครับผมปลาก็8นะครับผมก็เลยเอา88กันไว้นะครับผม3ตัวก็จะเป็น284นะครับ
ค่ะ
FC ครับเป็นแค่แนวทางนะครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณน้องมิกเซอร์นะครับผมขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณ